สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ twitty chicky kaii นะคะ หรือว่า ช่องเทยทัวถั่วทีปนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะเป็นวันพิเศษค่ะ เราก็ สุขสันต์วันคริสต์มาสด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดกรุ กระเป๋าที่มีอยู่นะคะ ซึ่งมันไม่ใช่กระเป๋าแบรนด์เนมนะ เป็นกระเป๋าทั่วไปนี่แหละกระเป๋าแฟชั่นนะคะ ว่ามีกระเป๋าอะไรบ้างค่ะ ไม่รอช้านะคะ เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube นะคะ ไม่รอช้าค่ะ เรามาดูเลยค่ะว่ามีใบไหนบ้างค่ะ เป็นใบแรกเลยเนาะ โอเค ใบแรก เป็นใบนี้แล้วกันนะคะ ใบนี้เป็นของ นีน่านะคะ ตัวนี้เราเอามา ประดิษฐ์เองนะคะ ใส่โซ่เข้าไปก็เพิ่มความไฮโซนะคะ นี่เป็นแบบพายข้าง น่ารักอ่ะ เป็นใบเล็กๆนะคะ เหมาะมาก ข้างในก็จะแบบ เป็นอย่างนี้ แล้วก็มีซิปตรงนี้นะคะ ก็พายเก๋ๆ พาย สวยอ่ะ ตัวนี้ใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ น่ารักมาก ราคา 300 บาทนะ ถูกมาก แล้วก็สวย เก๋ดีมากด้วยนะคะ ต่อไปเป็นใบนี้แล้วกันเนาะ เป็นสีดำนะคะ เป็นใบสีดำ ตัวนี้ก็ซื้อมาไม่แพงประมาณ100 กว่าบาทนี่แหละ เป็นแบบแบนๆนะคะ ปิดได้ ตัวนี้ข้างตัวนี้เก่าแหละ ข้างในก็จะแบบ ใส่ของได้ ก็จะพายข้างแบบนี้น่ารัก หรือว่าจะปรับสายได้นะคะ นี่ก็สวย เก๋ ส่วนมากจะเป็นกระเป๋าใบเล็กๆนะ ตัวนี้ก็ ของหลุยส์วิตตองนะคะ ตัวนี้ ข้างในก็แบบ จะเยินมาก <gasps> เยินมาก ตัวนี้ก็เป็นสวยอ่ะ เป็นสายโซ่นะคะ แล้วก็พายแบบเนี้ย น่ารักน่ารัก สวยมาก แบบใส่ของได้ ก็โทรศัพท์ แป้งอะไร power bank ก็ได้นะคะ ตัวนี้สวยมาก ชอบที่สุดตัวเนี้ย เล็กๆดี มาที่ตัวนี้ เฮ้ยแบบ ชอบอะไรที่เป็นสายโซ่มาก <coughs> ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวย แต่ว่ามันจะมีกลิ่นโซ่ด้วยนะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ เป็นสีดำ เป็นกุชชี่ปลอม อันนี้ก็ข้างในนะคะ อันนี้ใส่ของได้เยอะอยู่นะ นี่ก็จะเป็นแบบแม่เหล็กดูดนะคะ พายอย่างนี้ก็ได้ พายปรับสายก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็สวย ดูหรูมาก ต่อไปก็จะเป็นแบบแนวสปอร์ตนะคะ อันนี้ส่วนมากกระเป๋าจะราคาหลักร้อยนะคะ ไม่แพง ชอบสายมาก สวย เท่นะคะ ตัวนี้ก็จะแบบปรับเอาตรงนี้แล้วก็เปิดนะคะ ข้างในก็จะเก๋ ก็ล็อกลงตรงนี้เนาะ แล้วก็ฟึบ นี้ก็สวย ต่อไปก็จะเป็นแบบพวกกระเป๋าผ้านะคะ เฮ้ย คือบ้าโซ่มาก อันนี้สวยชอบตัวนี้มาก เป็นกระเป๋าผ้า ก็พายสวยๆ ชิคๆ นี่ก็สวยของ EP นะคะ ลด 90% นะคะ ตัวนี้ ข้างในก็จะแบบเก๋อ่ะ นี่ก็เป็นหมุดแม่เหล็กนะคะ สวยมาก แล้วก็มีกระเป๋าผ้านะคะ พับได้ด้วย มันก็จะใหญ่มากๆเลย ช่วงนี้ก็อินกระเป๋าผ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีกระเป๋าตัวนี้นะคะ ที่แบบพายเป็นเป้ได้นะแบบเนี้ย ชอบอะไรอย่างเงี้ย คือดีอะ ก็มีกระเป๋าผ้า ก็หมดแล้วนะคะสำหรับกระเป๋า ใครที่ชื่นชอบก็สามารถเมนได้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เมนที่ใต้คลิปว่าอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ลืมบอกต่างหูนะคะ วันนี้ต่างหูชิคๆจากแบรนด์ F4F นะคะ สวยมากแบบดูมีความ in trend นะคะ เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทำตามคำขอนะคะ แล้ววันนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ